สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสบายดี
ตอนนี้เฮาก็เป็นมื้อทำอิฐเนาะที่เฮาอยู่ประเทศไทยพี่น้องหลังจากที่เฮามาฮอดมื้อคืนนี้ตอนตีหนึ่งเนาะพี่น้องฮอดที่พัก แล้วก็ตอนนี้ก็สิเอารถรถพี่จอนนี่ไปล้าง
โอ้โห นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดู มาดูมาดู ว่าจอดบ้านต่างลางเป็นยังไง จะให้ดูนะ
โอเคอู้
นี่
ใบมะขาม <laughs> อ้าว แล้วถ้าเข้าไปเราล้างรถเขาล้างแค่ข้างนอกใช่ไหมคะ
เดี๋ยว ข้างในเดี๋ยวเขาดูดฝุ่น ดูดฝุ่นทำให้หมดเลย
อ๋อ โอเค
ไปลุยมา สามพันกิโลไปกลับ
อ่าฮะ ตอนนี้เฮากะสิ
เดี๋ยวพี่ปิดแอร์รอนะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เฮาสิไปเอารถพี่จอนนี่ไปล้างเนาะพี่น้อง แต่ว่าสิไปแวะบ้านน้าพี่จอนนี่ก่อนเนาะ เพราะว่าเฮามาเฮาบ่ทันได้ย่างไปทักทายน้าพี่จอนนี่เนาะพี่น้องเฮือนน้าพี่จอนนี่ก็บ่ไกลหรอก อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปขึ้นรถไปหมู่บ้านนี้เพิ่นก็สิเงียบสงบอยู่เนาะพี่น้องก็แบบว่า
ไปไปหา เอฟ ซี ตัวยงไหม
ฮะ
นะลุง
อ๋อ ได้ แวะไปหวัดดีนะลุงเนาะ นี่ นี่เป็นว่าจ้ะ
นี่แหละบ้าน
โอเค
ไม่
ไม่อยู่บ่ อยู่ไหมหรือไม่อยู่
ไม่อยู่ ถ้าอยู่ ถ้าอยู่ก็อยู่ในบ้าน
อ๋อ มันใกล้ๆเองเนาะจริงๆเดินแป๊บเดียวเนาะ
เดินแล้วหมามันเห่าหมามาเยอะ
ใกล้ๆหนึ่งได้พี่น้องหมองเพื่อนนะแม่มกับหมองผัก แต่ว่าเห็นพี่จอนนี่แบบว่าขี่รถไปตลอดขี่รถไปขี่รถมา
เพราะรำคาญหมามันเห่า
ถ้าบ่มีมาพี่พี่จอนนี่ก็ก็จะขี่รถหรือเดิน
ขี่รถ
เพราะว่าพี่ใหม่รู้สึกว่าทางฝั่งไทยเพิ่นสิติดนี่ติดแบบว่าขี่รถหลายกว่านะพี่น้องบ่คืออยู่แถวบ้านอยู่แถวบ้านแถวบ้านเฮาเนาะเขาเจ้าสิย่างหั้นนะไปไสมาไสก็ย่างอ๋อเข้าได้บ่
โอ้
ตอนเข้ามาสุดก่อนเนาะทุกคน ไฮมันมองนี่ <laughs> ยุงเทพก็มีไฮมันเด้อพี่น้องเขากำลังเขากำลังปลูกตอนนี้มาสุดใหม่ใหญ่ละ
ไม่ใช่กรุงเทพดีระยอง
อ๋อระยอง ป้า ใหญ่เวลาพี่น้อง เขาเจ้าว่าปล่อยให้เนื้อที่ว่างไอ้ดิว่าแต่มีเนื้อที่ว่างเขาหาเนี่ยมาปลูกเลย
โอ้เดี๋ยวพาพี่ใหม่ไปขี่รถเล่นในสนามกอล์ฟดีกว่า
อ่าฮะ เด้ กะใส่เวลาเดือนก็กว่าพี่น้องใหญ่ หลังจากที่เฮาเมื่อเนาะพี่น้องตอนเฮาไปเที่ยวสุดก่อนแล้วเฮาไปเที่ยวจังหวัดน่าน มาฮอดปัจจุบันนี้เดือนกว่าสองเดือนน่ะมั้งพี่น้องประมาณนี้ รู้สึกว่าก็บ่ได้โดนปานใดได้พี่น้องรู้สึกว่าเวลาผ่านมา ไวไวแป๊บๆก็เดือนหนึ่งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งเนาะพี่น้องว่า ก่อนล้างและหลังล้างสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ฮอดหม้องล้างแล้ว มีไผได้มาขีดกับหัวใจใส่หลังรถ ความเปื้อน
นะฮะ ครับ ข้างในนี่นะ เดี๋ยวจะต่อให้ผมหน่อยเนี่ยในร่องเนี้ย มีใบไม้เต็มเลย ครับ
สี่ร้อยบาทเนาะ ค่าล้าง ไปนั่งรอบ่
จากริบ
<laughs> เฮ้ยพี่น้องปีใหม่ก็บ่เห็นเพิ่นอันนี้จักเทื่อละ บ่เห็นอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นล้างรถจักเทื่อ เดี๋ยวถาเบิ่งเนาะพี่น้องตอนตอนเพิ่นล้างแล้ว แต่ว่าเราไปนั่งถ่า อันนี้รถเข้าก้อมมาล้างเนาะ
อาจจะใช่ถ้าไม่งั้นก็รถเจ้าของ
อ๋อ ถ้าก็เคยเห็นเนาะพี่น้องเพิ่นล้างรถอยู่ทางไทยเออล้างคักก็ดีพี่น้อง เพิ่นล้างแล้วเพิ่นก็เช็ดแล้วเพิ่นก็ดูดฝุ่นข้างในอีกเด้อ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะคะ เขาจะดูดฝุ่นออกเบิดพี่น้อง ป้าดหลายคน หลายคนได้เพิ่นเฮ็ด สี่ห้าคนในรถคันเดียว ถ้าก็เคยเห็นเนาะพี่น้องรถอยู่ฝั่งไทย เออเออเขาจะล้างรถอยู่ฝั่งไทยปีใหม่ค่ะเบิ่งใน TikTok นะพี่น้องคนลาวหลายๆคนที่เขาเจ้ามีรถค่ะส่วนหลายคนลาวค่ะเขาสิเอารถค่ะเขามาล้างอยู่ไทยหลายหลายเลยพี่น้องเอารถเขามาล้างเอารถเขามาแต่งเพราะว่า อยู่ไทยเขาจะแบบล้างรถดีนะล้างรถละเอียด ปีใหม่เห็นเขาจะรีวิวค่ะใน TikTok ค่ะเขาจะล้างแบบ สี่ห้าพัน แต่ว่าเขาจะแบบล้างราคาแพงค่ะเขาจะล้างแบบล้างละเอียดข้างนอกข้างในแบบละเสกเบิดพี่น้อง อันนี้ที่รถพี่จอนนี่มาล้างราคาสี่ร้อยบาทเนาะพี่น้องขย้อนราคาสี่ร้อยบาทเขาจะยังแบบล้างข้างนอกแล้วก็ดูดฝุ่นข้างในอีกพี่น้อง คักขนาด พี่น้องตอนนี้ก็ล้างแล้วแล้วป้าเขาจะล้างประมาณชั่วโมงหนึ่ง แบบ หล่อยาง อันนี้เลยสะอาด สี่ร้อยบาท ถ้าเป็นเงินกีบเท่าไหร่พี่น้องหกหนึ่งหกสองสองสามแปดหกสี่สี่ สองแสนปลายเนาะพี่น้อง เออสองแสนปลาย เออขาดได้เขาจะละ เออ สะอาดดิ โหข้างในก็ล้างดีเนาะ เอาดูดฝุ่น ข้างใน โอเค ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปกินข้าวบัดนี้ กินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
มาทุกคนตอนนี้ฮะก็มาแวะกินข้าวเนาะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะแต่ว่าสั่งบ่เป็นพี่น้องบ่เคยสั่งเดี๋ยวเรามาลองเนาะเอาเส้นเล็ก
ที่มาจะเอาเนื้อใช่ไหมข้างล่างอ่า
เส้นเล็กเนื้อเขาต้องยังไง อย่างนี้ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรยี่สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบคืออะไร
ใช่ ใช่ คือราคา
อ๋อเล็กใหญ่
เอาเล็ก
เฮ้ยไม่ใช่ปีใหม่เอาไหนอ่ะ
เอาเส้นเล็กถ้วยเล็กยี่สิบเราต้องวนเอาปะวนเอาได้เนาะ
อ่า อ่า
เส้นทำนี้ก็งี้ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะแล้วเราจะติ๊กยังไงอะคะ
<laughs> นี่เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
โอเค
อ่าเดี๋ยวปีใหม่ทำก็ได้เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ให้พี่ก็ทำให้ดีกว่า
มาครับผมดูเมนูก็ได้ครับอ่ะอ่านได้เลยครับผม
อย่างนี้ โอเค เอาเส้นเล็กเนื้อค่ะ
เล็กเนื้อชามเท่าไหร่ดีครับผม
เอาสะชามเล็กค่ะ
หนึ่ง
ใช่ค่ะพี่แล้วพี่เอาอะไรคะ
เหมือนกันเอาชามใหญ่ครับ
เล็กเนื้อ
เหมือนกันแต่เอาชามใหญ่
ครับชามเล็ก
แล้วก็เอาตำอันเนี้ยค่ะ
ไหลบัวกุ้งสด
ใช่ค่ะหนึ่ง
ครับผม
โอเค
ขอบคุณครับ
ค่อยสั่งใหม่เนาะเอาถ้วยเล็กก่อน เดี๋ยวค่อยสั่งใหม่
มันเล็กมากนะ
ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือมันถ้วยเล็กๆเด้อยี่สิบอ่ะมันเล็ก
ขนมถ้วยคนละอันก่อนไหมชิมก่อนเลย
ลองเนาะ
อร่อยเด้อ
อือหืออร่อย อันนี้เอาคืนเดี๋ยวเดี๋ยวเราถาเบิ่งเนาะก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่หรือถ้วยน้อยแต่ว่าที่เท่าที่ปีใหม่เคยกินมันสิถ้วยน้อยๆประมาณนี้
ของพี่อ่ะหกสิบต้องใหญ่แหละ
อ่ะฮะอืม
อร่อยไหม
อือฮึทำไมเราถึงกินของหวานก่อนของคาวเดี๋ยวเราถาก๋วยเตี๋ยวมาก่อนเด้อพี่น้อง
อ๋ออันนี้อันเดียวครับ <laughs> เท่าไหร่นะครับ
สามร้อยยี่สิบ
ไม่ยี่สิบบาทครับ
ไม่มี
แอดแบบเลยเลย
เอานี่แบงค์พันก็ได้ปะ
อืม
ถ่ายทอดสดด้วยเหรอ
<laughs>
ถ่ายทอดสดด้วยเหรอ
อืม
แต่ถ้าผมถูกแล้วผมมาตามหาแม่ค้าได้
<laughs>
โอ้ยถูกก็ลืมยายแล้วไปเที่ยวไหนแล้วมาอุดหนุนเด้อ
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม <laughs> ครับ
ดีทำไมชอบสองสี่ล่ะเท่าแก่
ค่ะ
ทะเบียนรถทะเบียนรถ
รู้แต่เด็กมากเลยนะวันเนี้ยตัวเนี้ยกระแสดีมากเลยนะจริง
พี่ตามซื้อจนกว่ามันจะออก เชื่อมันต้องมีสักวันหนึ่งที่มันออก
ตังค์หมดก่อนพอดี
อะไรนะคะ
ตังค์หมดก่อน
<laughs>
ๆพูดความจริงอีกแล้ว
<laughs>
พูดความจริงมันจะเศร้า
พี่น้อง มาแล้วถ้วยละเศร้าบาทเนาะพี่น้อง ของหมักก๋วยเตี๋ยวเรือ เดี๋ยวเขาซีแบบบ่ปรุง ปกติก๋วยเตี๋ยวเรือเขาจะบ่ค่อยได้ปรุงนะพี่น้อง อืม พี่ว่าปีใหม่จะมองหาอะไร
น้ำปลา <laughs> นี่
ไม่ใช่ จริงๆมันอร่อยมากแล้ว
ไม่ใช่
อร่อยมากๆ
อืมแซ่บ อะไรเนี่ย
ตำไหลบัวกุ้งสด
โอ้
ไป มาเดี๋ยวปีใหม่ตั้งแล้วเราก็กิน มาเด้อพี่น้อง อืมอร่อย
เข้มข้นเนาะ อืมร้อน ไม่ลองเนี่ย
หืม
ไม่ลองเนี่ย อืม เอาลูกชิ้นไหม
พี่ไม่กินเหรอ
พี่ไม่ค่อยหิว ให้พี่ใหม่กิน อยากกินกุ้งอ่ะแต่ไม่กล้า
ทำไมอ่ะ
ท้องมันยังไม่ชิน คือแบบ เขาให้กุ้งแบบเยอะเนาะ
อือฮะ อืม แบบพี่น้อง แต่ก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยเนาะ
เอาแล้วทุกคน ปีใหม่จะอ้วนก็คราวนี้แหละ ทำไมถึงปากแดง
อร่อยอร่อยจนปากแดงเผ็ดค่ะ
เผ็ดบ่ นี่ไม่เผ็ดยังไงดูพริกดิ นี่กุ้งยังไม่หมดเลย
เหลือตัวสุดท้าย
กินให้หมดนะ ตัวสุดท้ายแฟนหลอก กลับไปลาวทีนี้แม่ปุ๋ยจำไม่ได้แล้ว
อ้วนเกินเนาะ
<laughs>
อืมอร่อย ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ที่ไหนคะ
อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
หมู่บ้าน ไม่รู้ <laughs>
หมู่บ้านบ้านฉาง แยก แยกโลตัส แยกโลตัสทางไปหาดพลาทางรถไฟข้ามทางรถไฟ
อ๋อ ข้ามทางรถไฟเนาะ
ถ้าบอกข้ามทางรถไฟคนเขาจะรู้
อิ่มแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาท พี่น้อง ตำแซ่บขนาด
ขอบคุณนะครับ
ไปพี่น้องกินอิ่มแล้วก็ออก บ่มีซื้ออาหารวะ อาหารตามสั่ง แม่อะไรนะ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่พรเหรอคะ
ไหน
มีครบครันของอร่อย
แม่พันแม่พันแม่พัน
แม่พัน หลังจากที่กินข้าวแล้วเนาะทุกคนตอนนี้ก็มา พาพี่จอนนี่มาซื้อหม้อหุงข้าว เอาอันนี้เนาะ ลดหุ่นเนาะ เอาอันนี้ลดหุ่น รับประกันสามปีเนาะพี่เนาะ ป้าดยูโรตัด ราคาก็บ่ได้แพงเนาะพี่น้องสามร้อยก็มีสามสี่ร้อยแปดร้อยเก้าร้อย อันนี้หนึ่งพัน โอ้ตู้เย็นพี่น้อง อ้าตู้เย็น เออคักอีหลี โอ้พี่น้องมีแต่ของคักๆอันนี้อันนี้ใช้ยาก ทำไมอันนี้ถูกแท้ ใช่บ่
ก็ยี่ห้อไง
อ๋อ
เอ้ยชาร์ปอย่างเงี้ย ของไม่มียี่ห้อมันก็จะถูกหน่อย
แล้วอันไหนมันดีอ่ะ
พี่ว่าซื้อของต้องซื้อแบบดีหน่อย
แพงๆหน่อยเนาะ
มันจะได้อยู่ได้นาน
อ่าฮะ
ๆแต่หม้อหุงข้าวมันดีหมดแหละ แต่ตัวเลือกเยอะนะที่นี่นะ
ใช่ ออกมาแล้ว ออกแล้วพี่น้อง
หมดตังค์แล้วก็เลยออกมา
หมดตังค์แล้ว อ่า ทั้งหมด สามพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาท เขาจะล้างรถแบบอย่างสะอาดเลยพี่น้อง
โหพี่ตาลเอากาแฟใส่รถให้กลิ่นหายหมดเลยกาแฟกาแฟดูดกลิ่นออกมาเลย
อ๋อ ไม่ใช่พ่อล้างเหรอ
เฮ้ยตอนเฮ้ยก่อนล้างมันก็ไม่มีกลิ่นแล้วกลิ่นเน่าอ่ะ
บรรยากาศอยู่โลตัสนะพี่น้อง เขาเรียกว่าโลตัสอะไรคะ
โลตัสบ้านฉาง
อ๋อ
โลตัสใหญ่บ้านฉางเขาเรียก
อ้าว ตอนตอนที่ปีใหม่มาตอนนั้น อยู่ตรงนี้บอหรือไม่ใช่
อะไร
ตอนที่ปีใหม่มากับพี่สกอยเดย์
จำไม่ได้
อ้าวตอน
จำไม่ได้ว่ามาตรงนี้เปล่า
น่าจะตรงนี้นะ
แต่มันจะมีโลตัสน้อยๆอยู่ตรงนู้นแล้วก็อันนี้โลตัสใหญ่
อ๋อ อ๋อ มา เดี๋ยวปีใหม่ไปเก็บที่ถอยรถ
นู่นๆเอาไปไว้กันนู้น
โอเคค่ะ บรรยากาศนะพี่น้อง พาพี่จอนนี่มาซื้อของ มาซื้อของกับพี่จอนนี่ เอาแบบไหนดี
หมอนทองโลเท่าไหร่ครับ
อันนี้ร้อยแปดค่ะ อันนี้สองร้อย
อ๋อ
ไซส์ทางนี้สองร้อย
อ๋อเอาแบบ
ไม่ต้องเอาลูกใหญ่นะ เดี๋ยวพี่กินไม่หมด
อ่า <laughs> ทุเรียนพี่กินหมดทุกลูก
ใช่เหรอ
เอาแบบเอาแบบพอดีอ่ะไม่ไม่นิ่มเกิน
ให้ดูเนื้อดีกว่าเนาะ
ครับ
เพราะว่าพอดีของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
เอาเอาแบบไม่กินเกิน
นี่ค่ะ อันนี้คือพอถ้าแม่ค้าพอดีนะ
โอ้ perfect ครับ
กินหมดเหรอ
อ๋อก็ปีใหม่ด้วยไง
อ่าสองโลเก้าค่ะ
แต่ว่าปีใหม่กินนิดนึงนะ
สแกนได้เนาะไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ
สแกนได้
ของชอบ <laughs> ของชอบพี่จอนนี่
ถ้าแมสผมสแกนก็ได้
สแกนดีกว่า
ครับ
เมื่อกี้ก็เจอไปสองใบ
<laughs> อันนี้
ตรงนี้ค่ะ
ห้าร้อยแปดสิบ
ห้าร้อยแปดสิบค่ะสองโลเก้า
หน่วยนี้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ